แม่ปุ๊แม่น้องหมิวป้าไทยบ้านแอนแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีจ้าคุณลุงสวัสดี FC ทุกคนสวัส
ค่ะก็พากันกระโดดกระโดดเวียนไปนะดูกันคนละ
ดีเพื่อนๆเด้อจ้า
10 นาที5 นาที8 นาทีนะคะจ้ะ
วันนี้ มาแอบดูลุงทำงานเด้อจ้าอยู่กับสมร
เวียนไปทุกช่องนะคะ
ชาแนลนะคะ มาดูว่าลุงจะแซวอะไรยายสมรนะคะ
เป็นการกระจายรายได้ให้กับ YouTube นะคะ อยากได้มีรายได้เนาะ
คอยดูนะคะว่าลุงจะพูดถึงยายว่ายังไงมั่งนะค
นะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านมากเลยค่ะ
หนาวแล้วปากจะหวานตรงไหน
ะ
<laughs> แหมก็พูดให้มันชัดเจนหน่อย
เสือ
โอ
เสือ้
ลุงแหม
มันจะได้เมื่อมีอสมในหมู่บ้านเราอ่ะ ตุย
ตุย
ตุยอ๋อ
แก
ตุยเลยนะ
อู้
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แอนวันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับขอบคุณแอดมินพรเทพครับผมขอบคุณครับ
ไม่ได้กิน ถ้ามีใครแบบว่า
อืม
ลาไปก่อนเวลาอันควรอะไรจะได้เข้าไป
อืม
กองตูดใส่แล้วเสือเอ้ย
ทีนี้อสมจำปาดงก็จะไม่เห็นหน้าเสือแล้ว
วันนี้ยายสมรเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะ
เพราะว่าเสือไปไหนคะ อ๋อ
ดูกิจกรรมหน่อยเสือไม่ลา
<laughs> อืม ฮะ
คลิปแล้วดาด้าไปถ่ายอะไรมา
ใครมารับแล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีรถไปเพราะเสือจะเลยไปนู้นเลยใช่ไหม
เสือกลับบ้าน
เสือจะเลยไปมุกเลย
บอกแม่ ก็เลยไปที่มุกเลย
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีรถเดี๋ยวเรานั่งรถนี้ไปเลย
ให้ยายสมรมาเอาไปแดงไปรับ
เดี๋ยวนะน้องเด็บไปกับวันนี้
จ้า เดี๋ยวยายถ้าว่างนะยายถึงจะไปรับ
ไปแล้วก็ไปลงนู้นเลย ตอนกลับก็กลับมากับเสือก็ได้ เออ
คุณ
ไม่ยากหรอก
คุณยายตันหยงสวัสดีครับผมคุณสุขใจ
การเดินทางสบายๆแล้วพวกเราจิ๊บ
ใช่
ตาอัมภัย
รถอะไรรถทัวร์ก็มี
ๆ ยายบอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้ดูขอบคุณคุณยายค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ให้สมรแต่งหน้าในโทรศัพท์สวยใช่ค่ะ
ในโทรศัพท์สวย
<laughs>
สวยอยู่แล้วในโทรศัพท์อ่ะ
ไม่รู้จะได้ป้ายขาวหรือยังวันนั้นน่ะอ๋อ คอยดูก่อนว่าจะได้ป้ายแดงหรือป้ายขาวจ้ะ
ใช่ยายก็ยังไม่ได้
ดีใจด้วยเด้อยายเด้อ
ค่ะ
จ้ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตยายแล้ว
ขอบคุณคุณสิริพรแอปเปิลนะครับใจฟังด้วย
ยายจะได้ไม่ต้องลำบากแล้ว มีช่องก็ไม่ต้องขายหรอกยายทำทำไปเถอะ
ทำไปให้
ไม่ต้องไปขายช่องขายอะไรหรอกทำ
ลงวันละคลิปสองคลิปอะไรก็ลงไปกินข้าวไปเดินเล่นก็ถ่ายไป
เก็บไว้ เออลูกก็มีเงินเดือนให้กินได้ใช้
ไม่ต้อง8 นาทีก็ได้
ไม่ลำบากแล้ว
คิดถึงลุงนี่แหละถึงยังไม่ขาย
2 นาที 3 นาทีลงก็ลงไป
เลิกทำไปเลย
อ้าวลุงทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ก็ออกมาได้เดือนกว่าแล้วไม่รู้จะได้ป้ายข่าวหรือเปล่าคอยดูนะลุ้นๆยายสมรสวัสดีแอดมินทุกคนค่ะนิติพงศ์สวัสดีจ้า
ทำไม่มีรายได้ ทำไม่มีรายได้ทำไปเพื่อ
คุณณัฐพรสวัสดีคร
มาเพราะว่าลูกสาวยายสัมรเก่งนะคะเก่งภาษาจีน
บสมาชิกช่องคุณณัฐพรนะ
จีนกลาง
ครับ
นะคะแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ นะ ก็ใช้ภาษาจีนกลางนะในการ ดำรงชีวิตนะคะแล้วก็สร้างอาชีพนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเขาเรียกว่าภาษาเปลก็เรียกว่าฟันอี้ นะฟันอี้ก็คือการเป็นคนที่ผู้แปลภาษา
สู้ๆนะลุงยายเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะคะภาษาจีนก็เรียกว่าฟันอี้
ยายคิดถึงลุงคิดถึง FC ทุกคนจ้า
เจียงหัวหวี่ก็คือพูดภาษาจีนได้ นะ ไทย
ยายคิดถึงตลอดนะคะคุณลุง
อะไรนะ จงหวนหวี่ จงหวนหวี่นะคะ
วันนี้แอบถ่ายลุงเด้อวันนี้น่ะ
ก็คิดถึงลุงนั่นแหละถึงทำอยู่ค่ะอ๋อจ้ะดีจ้ายาย งานองค์ปู่มาไหม
ไปอยู่แล้ว
งานองค์ปู่ยายก็มานะ
ไปอยู่แล้วจ้า ไม่พลาดค่ะ
เพราะว่ายายก็ มาร่วมงานเนาะ คุณยายตันหยงพิกูลสวัสดีจ้าคุณยายนะคะ คิดว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันไหม
ใช่ฝนตกทั้งวัน
คิดว่าวันนี้เราจะได้รำไหมปุ๊
อยู่ที่นี่ก็มืดๆนะ
วันนี้คิดว่าเราจะได้รำไหม
รับตากแดดทุกอย่างรับตามคนมารับเลย
โอ้ มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า
ประวัติ
เก็บประวัติไปเลยใช่ไหมคะ
สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะลุง
ยายสมรบอกว่างานปู่ไม่พลาดอยู่แล้วจ้าอ๋อจ้ะ
อย่ามานะยาเดี๋ยวค่อยไปอยู่นะ
ลุงจะไปไหน ลุงจะไปไหนคะ
ยายถ้ายายมาลุงแกไม่อยู่ เอ้าลุงไม่อยู่ยังไงก็ลุงเป็นเจ้าภาพใหญ่ลุงจะไม่อยู่ยังไงคะ
ยายมาก็ไม่อยู่
เออ ลุงไม่อยู่จะ
ยายสมรเอ้ยลุง อะยายมาลุงไม่อยู่
ลุงจะหนีไปเที่ยวเชียงใหม่
ลุงจะหนี ลุงให้กำลังใจยายหน่อยเด้อลุง
ยายเป็นอะไรอ่ะ
ยายเป็นอะไร
ยายป่วยเป็นอะไรเหรอ
ยายป่วยบอกถึงให้กำลังใจยายอ่ะ ลุงแกถามยายอยู่เนี่ย เออ
ป่วยเป็นโรคอะไรรู้
ยายไม่ได้เป็นอะไร ยายคิดถึงลุงค่ะ
แล้วทำไมกล้องลุงส่งไปทางโน้นนะส่งใครน่ะ
ไปดาด้าไปหันกล้องลุงให้หน่อย
คิดถึงลุงนั่นแหละ
อ๋อยายไม่ได้เป็นไรหรอกลุงก็ยายคิดถึงอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
ญาติพี่น้องรอบบ้านเลยบอกเหงา
บ้านหลังเบลอเบล่ามันคิดถึงคนไม่มี
โอ้ยลุงเอ้ย คิดถึงยายหน่อย
หันซ้ายหันขวาหันหลังเจอบ้านญาติพี่น้องรอบ
เหรอ เหรอ
เออ
ที่เขามาอยู่นี่นะเขาไม่มีบ้านนะคนนะเขามาอยู่นี่
อ๋อ จ้าเออเอายายเอ้ย
บ้านหลังเบลอเบล่ามันคิดถึง
ยายสมร
เออยายนี่เนาะ รถก็มีขับใหม่
ใช่รถจะป้ายแดงนั่นน่ะดูนะไม่แบ่งคนอื่นเขาบ้างดิ
เอ อ 1,800,000นะลุง
1,800,000
เงินสด1,800,000เลยนะ
จะมีหัวโตเลยทีนั้นน่ะ
ไม่ซื้อสด
ซื้อเงินสดเลยเหรอ
จ้าลูกสาวซื้อเงินสดเลยมาจ่ายให้
โอ้
สวัสดีครับแม่ยาย
ดีใจด้วยหมอลุง
โอ้ยเขามาจ่ายสดๆเลยลุง
ลุง
เปลี่ยนเสียง
เออ
แต่ได้คลิปแล้วนะก็ถ่ายจากหน้าจอก็ได้คลิปปังแล้วยายสมร
เออ
ลุง
ยายอย่าลืมถ่ายคลิปจากหน้าจอเลยนะยายนะ
ได้ค่ะได้
ไม่พลาดอยู่แล้วเนี่ย
ดูนะ
เออ
เขาบ้างดิ
1,800,000นะลุง
1,800,000
เงินสด1,800,000เลยนะ
จะมีหัวโตเลยทีนั้นน่ะ
ไม่ซื้อสด
ซื้อเงินสดเลยเหรอ
จ้าลูกสาวซื้อเงินสดเลยมาจ่ายให้
ซื้อเงินสดค่ะลุง
สวัสดีครับแม่ยาย
ฮะ เปลี่ยนเร็วจังลุง
โอ้ยเขามาจ่ายสดๆเลยลุง
เปลี่ยนเสียง แต่ได้คลิปแล้วนะก็ถ่ายจากหน้าจอก็ได้คลิปปังแล้วยายสมร
เออ ยายอย่าลืมถ่ายคลิปจากหน้าจอเลยนะยายนะ
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่
พลาดอยู่แล้วเนี่ยก็ถ่ายตั้งนานแล้ว
คุณพร้อมพันธ์สวัสดีค่ะ
เจออยู่นี่นะ
โอ้
ค่ะลุง
เปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนคำพูดเลยเมื่อกี้ ตองครูโรงเรียนบ้านหนองใสสวัสดียายสมรด้วยนะคะสวัสดีคุณตอง
สวัสดี FC ทุกคนค่ะ
ยายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้คุณยายสมรโดนลุงแซวทั้งวันแน่ๆเลยครับ
ยายเอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ประดาเด้อประดาจะอยู่หยุมหัวเจ้าเด้อ
คิดถึงยายสมรนะคะจ้าคุณครูตองเนาะ ยายสมรแกไม่ลำบากแล้วค่ะ FC แกสบายแล้ว มีลูกอยู่ต่างประเทศมีส่งเงินเดือนมาให้ ถอยรถคันใหม่ด้วย
แกจะกล้าใกล้แกเนาะหนึ่งสองแกก็
นะคะ
action แล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวยายจัดให้ยายมาที่นี่อย่าลืมนะ
สามสี่ action
ยายมาที่นี่นะอย่าลืมนะยายนะ <laughs>
ดูบางทีก็เป็นผู้ใหญ่ดูไปอีกทีก็เป็นเด็ก
หัวเราะตามลุงเลยคุณจันดีบอกนะคะหัวเราะตามลุง
เดี๋ยวจะไปเดินแบบให้ดูค่ะลุง
บอกว่าแพ็คของเสร็จแล้วย่า
ปุ๊
อาปุ๊ <laughs> ลูกสาวป้าสมรซื้อรถให้เหรอคะใช่ค่ะ วันนี้ลุงแซวยายสมรใหญ่เลยคิดถึงเด้อลุง นะยายสมรจะมาโคกหนองนาเมื่อไหร่น่าจะมาช่วงไอ้นั้นน่ะ
อ๋อมาในไลฟ์สดลุง
มาในช่วงที่ งานฉลององค์ปู่ยายสมรเหงาหาเพื่อนมาอยู่ด้วยจะได้ไม่เหงาจ้า
ไปงานฉลองปู่ค่ะ ฉลองปู่
ทะเบียนยายออกแล้วเด้อหัวออยจ้า ยายสมรอยู่เป็นสีสันของโคกหนองนา ภาษาสวัสดีทุกคนเลยค่ะขยันทุกคนขอบคุณค่ะ คุณลุงวันที่13เจอกันค่ะจ้ะอ้าวยายสมรจะมานี้ไหมจะมารับฉันไปด้วยไหมเนี่ย ถ้ามาก็เลยมารับฉันไปด้วยนะ เออเพราะเสือเขาเลยไปทางนู้นเลย เออถ้ายายไม่มาฉันก็ต้องนั่งโดยสารไปนะ อืม มาพาฉันไปเน
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีลุงเด้อสวัสดี
่ เออ น้องแอนทำห้องน้ำเหรอคะใช่ค่ะพี่ปานทิพย์ทำห้องน้ำค่ะ
FC ทุกคน
เออ
อืม
สวัสดีคุณธนิดานะ
วันนี้ไม่ค่อยมีแรงนะ FC เพราะว่ารอบเดือนมานะคะ